ยางเพิ่งเปลี่ยนมาแต่ว่าเหยียบมาเมื่อกี้ก็เปื้อนละ ยางเพิ่งเปลี่ยน อันนี้ก็ไฟนี่ติดมาเรียบร้อย
ไปลองกลับดูรถ
โอเค
ไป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 บ้าง
ขอหนึ่งคนค่ะ คนขับลองพาลูกค้าลองรถหน่อยจ้า ขึ้นได้เลยพี่ ซ้อมได้เลย อันนี้ปรับลองก่อนนะพี่อ่ะพอดีตัวเองก่อน
อ่าได้ได้
โอเค กุญแจอยู่นี่ค่ะ
ได้
ไกลไปหน่อย
พี่เดชเนี่ยไปเลยแตกฝั่งรถ
มันวางใส่ตรงนี้ก็เลยไกลนิดนึง
นี่นะสัญญาณ
โอ๊ย ใช่ค่ะ ไปยังไง มาจากพังงา มาถึงต้องได้ลองขับ บอกแล้วว่าลูกค้าเจ๊โยนะ มาถึงต้องได้ทานข้าวได้ลองขับรถทุกคัน เรียบร้อย ถ้ามาแล้วไม่ทานข้าวมาแล้วมาไม่ถึงนะ แสดงว่ามาไม่ถึง มาแล้วต้องได้ทานข้าว มาแล้วต้องได้ขับรถจ้ะไป